สวัสดีค่ะ ชาวราศีกุมภ์สำหรับคลิปในวันนี้นะคะ จะเป็นการดูดวงชะตาของชาวราศีกุมภ์นะคะ ประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะสำหรับชาวราศีกุมภ์จะหมายถึงท่านที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นะคะ อ่ะมาดูกันนะว่าเป็นยังไงกันบ้างสำหรับชาวราศีกุมภ์นะ ใบแรกมาได้ Knight of Swords นะคะ ก็ คือขึ้นมาก็เหมือนคนทะเลาะกันเลยนะ <laughs> คือช่วงนี้สำหรับชาวราศีกุมอ่ะอาจจะมีเรื่องที่แบบอึดอัดขัดใจ เรื่องที่แบบไม่ได้ดั่งใจตัวเองบ่อยๆนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องระมัดระวังในเรื่องของการใช้อารมณ์นิดนึงนะคะ การใช้คำพูดจานะ <coughs> การทะเลาะเบาะแว้งกับผู้อื่น อะไรประมาณนี้ การมีปากมีเสียงอะไรประมาณนั้นนะ ในช่วงนี้ก็ต้องระวังนิดนึงนะจ๊ะ บางครั้งนะสิ่งที่เราทำเนี่ยเนี่ยเห็นไหม เรื่องของการทำงานเนี่ย จริงๆแล้วมันคือมันอาจจะเป็นเรื่องของความขัดแย้งกับผู้ร่วมงานก็ได้นะตัวเองนะ <laughs> พอทะเลาะกันไปทะเลาะกันมาบางทีแบบมันอาจจะให้แบบงานที่ควรจะเสร็จมันก็ไม่เสร็จอะ กลายเป็นว่าต้องกลับไปเริ่มทำกันใหม่หมดอะไรประมาณนั้น แถมโดนคนอื่นบะเออก็อะไร โดนหัวหน้ามาบ่นมาว่าอะไรอีกอะไรประมาณนั้น เพราะฉะนั้นในช่วงนี้นะคะ คือการทำงานเป็นทีมอะไรอย่างเงี้ยน่าจะเป็น จุดที่เราเองอาจจะต้องพยายามนะคะ พยายาม cooperate ทำพยายามร่วมมือกันนะคะ มันถึงจะทำให้สิ่งงานที่เรารับผิดชอบมันสำเร็จได้นะตัวเองนะ เพราะไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยมันอาจจะกลายเป็นว่าถ้ายิ่งทะเลาะกันน่ะนะ คนนั้นก็อย่างคนนี้ก็อย่างอะไรเงี้ยนะคะ ไม่ค่อยฟังกันเท่าไหร่อะไรเงี้ยนะคะ มันก็ จะทำให้ งานมันก็จะยิ่งยากล่าช้าเข้าอีกนะ ได้เจ็ดเหรียญอีกนะ <laughs> มันก็ยิ่งช้าไปอีกนะคะ พอช้าไปอีกมันไม่เสร็จสักทีอย่างเงี้ย โดนด่าโดนว่าอะไรอีกนะคะ เพราะฉะนั้นก็เอาเป็นว่าทำงานร่วมกับคนอื่นนะ ต้องพยายามใจเย็นๆนะคะ บางครั้งเนี่ยคือ ก็พอเข้าใจแหละว่าเวลาที่เราเจอเพื่อนร่วมงานที่ ไม่ไม่เอาอ่าว <laughs> มันบอกอะไร บอกอะไรมันก็ไม่ทำสักอย่างอะไรอย่างเงี้ยนะ เออถามวัวตอบควายอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ มันก็อาจจะทำให้เราเหนื่อยแหละ เอาจริงๆนะ แต่ว่า ยังไงก็ตามนะเราทำคนเดียวไม่ได้นะคะ ใดๆก็ตามนะ ไม่สามารถทำให้มันสำเร็จได้ด้วยตัวของเราเอง เพราะฉะนั้นบางทีมันอาจจะต้องใช้วิธีหลอกล่อกันนิดนึงนะ ตัวเองนะ เขาเลยต้องใช้ทั้งไม้อ่อนแล้วก็ไม้แข็งอ่ะ อืม บางทีการใช้วาทศิลป์เข้ามา จูงใจอะไรอย่างเงี้ย หรือแม้กระทั่งการหลอกล่ออะไรนะ เออ นะ คืออาจจะต้องงัดทุกทุกวิธีอะสารพัดวิธีแหละ เออ นะ ไพ่ตัวนี้เป็นไพ่ที่บอกว่าต้องใช้ ปากเป็นเอกนะคะ <laughs> ปากเป็นเอกสักนิดนึงนะคะ อาจจะต้องใช้วิธีนั้นแหละตัวเองนะ เอาอาจจะแบบว่าอะไรที่มันผ่อนหนักผ่อนเบา มันก็มันได้ก็ดี แต่ว่าก็ไม่ได้หมายความว่าเราแบบต้อง เอ่อ เขาเรียกอะไรอะ ถ้าเอ่อ มันเหมือนกับคนที่แบบทำงานแบบเช้าชามเย็นชามมันก็ไม่ได้อะตัวเอง อืม คืออะไรที่ต้องบังคับก็ต้องบังคับนะ อันไหน อันไหนที่เป็น deadline ก็จำเป็นต้องทำให้ได้อย่างนั้น อันไหนที่มันสามารถที่จะผ่อนปลนได้อะไรเงี้ย ก็โอเค ก็ไม่เป็นไรรอได้อะไรเงี้ย ทั้งนี้ทั้งนั้นมันขึ้นอยู่กับการ พูดคุยทำความเข้าใจอะ scope ของงานเราด้วยนะ อืม โดยเฉพาะถ้าเกิดว่างานที่มันแบบ เออ งานแบบอยู่ๆก็เข้ามาอย่างเงี้ย <laughs> นะ อยู่ๆก็มีงานงอกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มีโอกาสสูงนะคะสำหรับ ชาวราศีกุมภ์บางท่านเนี่ยนะคะ คือบังเอิญว่าบางทีอะทำเสร็จไปแล้วอะไรเงี้ย เออ แต่มันอยู่ๆมันก็งอกมาซะงั้น แล้วเราก็ต้องมานั่งจัดการ มานั่งปั่นนะบางทีนะ บางคนต้องรีบปั่นทำให้มันเสร็จอะไรเงี้ยนะคะ ก็มีโอกาสเจอได้เช่นเดียวกันนะ ซึ่งจริงแล้วก็ถือว่าเป็นเรื่องปกตินะในวิธีการทำงานอะเราอาจจะแบบ เจอหลากหลายรูปแบบเนาะ เออ อาจจะเจอคนที่ดีแล้วคนที่แบบว่าชิงชังหน้ากันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่อย่างที่บอกนะคะว่าเวลาที่เราทำงานร่วมกับคนเยอะๆนะ อืม การที่แบบพยายามทำความเข้าใจแบบเขาเรียกอะไรผ่อนหนักผ่อนเบาอะไรอย่างเงี้ย เออ เอาใจเข้ามาใส่ใจเราอะไรประมาณนั้นน่ะ มันก็จะทำให้งานของเราอ่ะมันสามารถลื่นไหลไปได้นะตัวเองนะ อ่า มีโอกาสนะจ๊ะ ทีนี้จะเห็นได้ว่ามีไพ่ทั้งเจ็ดเหรียญสิบเหรียญโผล่ขึ้นมาด้วย มีไพ่ The World ก็ค่อนข้างดีนะคะ สำหรับใครก็ตามที่กำลังมองหางานใหม่ เด่นมากนะตัวเองนะ อ่า มีโอกาสที่จะได้นะคะ อาจจะเป็นตัวที่แบบว่าเราอาจจะเคยไปสมัครเอาไว้ตั้งนานนานแล้วเราจะอาจอาจจะลืมเลยก็ได้นะ <laughs> ยื่นไปตั้งนานแล้วนึกว่าไม่ได้แล้วอย่างเงี้ย เออ มันอาจจะมีโอกาสได้นะจ๊ะ ตรงนั้นนะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครที่กำลังมองหาเรื่องของการลงทุน มีโอกาสสูงนะจ๊ะ สำหรับการลงทุน แต่ว่า คืออย่า คือเขาเรียกอะไร ต้อง บางคนน่ะเน้นเร็วๆอ่ะ <laughs> ใจร้อน เออ พวกนี้ใจร้อน ประมาณ ประมาณว่าลงปุ๊บได้ปั๊บ ลงปุ๊บได้ปั๊บ อะไรอย่างเงี้ย จะรู้สึก happy ซึ่งก็โอเคอ่ะ ก็มีโอกาสนะคะ มีโอกาส แต่ว่าเขาเรียกว่า ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะได้แบบเร็วๆ อ่า นะ เร็วๆ take เขาเรียกอะไรอ่ะ take profit แบบเร็วๆ อย่างเงี้ยนะคะ ก็มีโอกาสนะคะ ที่จะทำสำเร็จด้วยในระยะสั้นๆ เอาง่ายๆนะ ถ้าเป็นการลงทุนระยะสั้นก็ได้นะ ได้นิดได้หน่อย ได้จิ๊บได้จ้อยอะไรอย่างเงี้ยนะ เหมือนกับ เขาเรียกถ้าเป็นเทรดเดอร์บางคนเขาใช้คำว่าอะไรได้ค่าขนมอะไรเงี้ยรายวันอย่างเงี้ยนึกออกไหมคะ ก็มีโอกาสได้เรื่อยๆ เออเอางี้เดี๋ยวถ้าใครใครสนใจลักษณะนี้นะคะ ก็จะได้มาเรื่อยๆแหละ แต่ว่าแต่นะมีแต่ แต่ว่าถ้าเกิดว่าบางคนที่แบบเออมองในระยะยาวเงี้ย เออก็มีโอกาสได้เช่นเดียวกันนะตัวเองนะ ซึ่ง ตัวสิบเหรียญมันรออยู่ไง เพราะฉะนั้นคุณอาจจะ happy กว่าก็ได้สำหรับบางคนที่สนใจการลงทุนระยะยาวนะคะ เออแต่ก็ต้อง แต่ก็ต้องเข้าใจนะว่ายาวก็คือยาวจริงๆนะตัวเองนะ ไม่ใช่แบบยาวปุ๊บอุ้ยถือไปสามเดือนขายมันอันนั้นมันไม่ใช่นะ หรือหกเดือนขายเงี้ย ปีนึงขายเงี้ยไม่ใช่นะตัวเองนะคำว่าระยะยาวนี่มันแบบโอ้มัน อาจจะสักสองปีสามปีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรืออาจจะยาวนานกว่านั้นก็ได้นะคะ ซึ่งจริงแล้วเนี่ยการลงทุนมันมีหลากหลายรูปแบบนะ เราก็ต้องไปศึกษากันเอาเองเนาะว่าอันไหนที่มันถูกจริตของเรา บางคนก็จะมีการปรับพอร์ตหลายๆพอร์ตอะไรเงี้ย พอร์ตนี้เล่นเร็ว พอร์ตนี้ลงทุนยาว พอร์ตนี้แบบ อะไรอะ ดี ซี เอ อะไรประมาณเนี้ยเออมันก็จะมีแต่ละคนเขาก็จะบางคนเขามีมากกว่าหนึ่งพอร์ตอะนะคะก็ manage กันเอาเองเลยนะคะคือถ้ามีเวลานะแต่ทั้งหมดทั้งนี้ทั้งพวกนี้ต้องเกิดจากการศึกษานะตัวเองนะนะมีไพ่สามเหรียญมาด้วยบางทีคนบางคนก็เลย <laughs> งานก็ไม่คือเป็นบอกพอบอกให้เรียนให้เอ่อศึกษาให้หัดทำให้ทำแบบฝึกหัดให้ทำการบ้านนี่อุ้ย เหมือนบอกไปตายอย่างเงี้ยนะบางคนเป็นอย่างนั้นนะคะแต่ว่าอยากได้เงินอยากได้ตังค์เร็วๆอย่างเงี้ยมันไม่ได้อะตัวเองคือเอางี้เดี๋ยวนะ อยากจะบอกว่างานทุกอย่างนะคะงานที่คุณจะได้ทำเนี่ยนะคะ ส่วนใหญ่แล้วนะคะถ้าเกิดว่าคุณไม่มีทักษะหรือไม่มีความรู้ถามว่ามีโอกาสได้ไหมได้นะคะแต่นั่นหมายความว่าคุณเองก็ต้องพยายามที่แบบศึกษาและก็เรียนรู้มันให้ได้ด้วยนะตัวเองนะเนี่ยไพ่ตรงเนี้ย สิ่งหนึ่งอาจจะมาถึงชาวราศีกุมบางท่านน่ะช่วงนี้อาจจะอืมอาจจะต้องมีส่วนที่ต้องแบบไปศึกษาเพิ่มเติมไปฝึกทักษะเพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ยนะคะส่วนที่ตัวเองขาดนะหรือส่วนที่ตัวเองแบบยังไม่เชี่ยวชาญยังไม่ชำนาญตรงเนี้ยก็จำเป็นที่จะต้องฝึกเพิ่มนะจ๊ะอย่าเพิ่งใจเร็วอะบางทีแบบใจร้อนน่ะนะคะใจร้อนแบบทนไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะไม่เอานะคือถ้าอดทนในช่วงนี้มันจะดีกว่าเอางี้นะคะถ้าเรามีความอดทนนะคะมันจะทำให้ผลสำเร็จเห็นไหมเนี่ยผลสำเร็จมันรอเราอยู่นะตรงนี้นะคะเพราะฉะนั้นสำหรับใครที่กำลังมองหางานใหม่ก็คือถือว่าดีนะคะมีโอกาสที่ได้งานอยู่แล้วนะใครที่ทำงานอยู่ประจำเนี่ยก็มีโอกาสนะที่จะประสบความสำเร็จอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนแต่ว่าแต่นะมันมีเงื่อนไขตรงที่ว่าคุณก็ต้องแบบมีคู่แข่งใช่ไหมแล้วก็ต้องพยายามพัฒนาผลงานของตัวเองให้ดีขึ้นยิ่งกว่าเดิมอ่าแล้วที่สำคัญคือการทำงานร่วมกันเป็นทีมเนี้ยการใช้คำพูดนะคะการรู้จักแบบ manage คือคำว่า manage ก็คือมันจัดการทั้งในเรื่องของตัวเองด้วยงานของตัวเองแล้วก็ในเรื่องของในกรณีที่แบบว่าต้องทำงานร่วมกับคนอื่นด้วยนะคะแล้วถ้าเกิดว่าเราต้องรับผิดชอบเนี่ยคือจริงๆมันมีไพ่คิงขึ้นมาไงเพราะฉะนั้นคุณอาจจะได้รับหน้าที่อย่างที่บอกนะคะว่าถ้าคุณต้องการที่จะประสบความสำเร็จอะนึกออกไหมอาจจะอยากเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเงี้ยอะไรเงี้ยเรามีคู่แข่งใช่ไหมเราก็ต้องแสดงศักยภาพของตัวเองให้เต็มที่ด้วยอย่างที่บอกว่าผ่อนหนักผ่อนเบาไงคุณได้ไพ่ The Chariot มาด้วยนะคะการพยายามที่แบบบังคับไทม์ไลน์อ่ะนึกออกไหมแบบเออเวลาที่แบบ เวลาที่งานเขากำหนดให้ส่งคุณก็ต้องทำให้ทันอะไรอย่างเงี้ยเอออย่างเงี้ยมันก็จะทำให้คนที่แบบคนที่เป็นหัวหน้าของเราเขาก็จะได้เออมองเห็นว่าเอออีกคนนี้มันหน่วยก้านดีเว้ยห่างสั่งอะไรไปมันก็ทำได้อะไรอย่างเงี้ยถึงกำหนดมันก็ส่งงานแล้วงานเรียบร้อยเงี้ยมันก็มีโอกาสใช่ไหมที่จะทำให้เราแบบเออได้เงินเดือนอะไรเนี่ยถึงจะแม้ถึงแม้ว่าอาจจะมีคนเกลียดขี้หน้าเราก็ตาม <laughs> ก็แน่นอนนะคะมันเป็นเรื่องของการแข่งขันนะคะแย่งชิงอ่ะตำแหน่งมันก็คงแบบมีได้คนเดียวไงเพราะฉะนั้นคนที่ชนะก็คนที่ดีที่สุดก็จะได้ไปเราก็ต้องพยายามเพื่อที่จะแบบโชว์ให้เห็นว่าเราทำได้นั่นเองนะจ๊ะเพราะฉะนั้นถือว่าดีนะค่อนข้างดีเรื่องไพ่แต่ก็อย่างที่บอกนะว่าดีในเงื่อนไขนะมันมีเงื่อนไขนะ เออไม่ใช่แบบว่าบอกว่าดีแล้วจะดีเลยไม่ใช่อะอยู่เฉยๆมันก็ไม่ได้นะตัวเองนะต้องพยายามให้มากกว่าเดิมนะคะที่สำคัญคือต้องมีความกล้านะอีกอันนึงไพ่ไนท์เนี่ยถึงแม้ว่าจะดูเออดูน่ากลัวใช่ไหมทะเลาะทะเลาะอะไรแต่จริงๆแล้วอีกความหมายแฝงอีกอันนึงคือว่าเราต้องกล้าด้วยนะตัวเองนะ ต้องกล้าแล้วก็ต้องมีความเชื่อมั่นในตัวเองด้วยว่าเราเองมีความสามารถพออะไรอย่างเงี้ยอ่าต้องกล้าแสดงออกกล้า show off ด้วยอะไรอย่างเงี้ยกล้าที่แบบเออแก้ไขปัญหาเจอปัญหาแล้วต้องโดดเข้าใส่ไม่ใช่แหมเจอปัญหาปุ๊บไอ้กูหลบก่อนเลยแล้วให้คนอื่นไปทำไม่ได้นะอย่างนี้เราก็ <laughs> ถ้าเป็นอย่างนั้นคือแบบมันกลายเป็นว่าเราไม่มีความสามารถไงนึกออกป่ะเออเพราะฉะนั้นก็ตามนี้นะจ๊ะทีนี้มาดูเรื่องของความสัมพันธ์ภายในครอบครัวกันเป็นยังไงอ่าในเรื่องครอบครัวเนี่ยบางครั้งเออเราเองก็จะต้องแบบพยายามที่จะ control คนอื่นให้ให้เออเขาเรียกอะไรทำให้คนสมาชิกภายในบ้านเนี่ยบางทีเวลาที่เราต้องรับผิดชอบอะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าอยากจะให้ทุกคนอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขบางครั้งเนี่ยเราเองก็ต้องพูดคุยทำความเข้าใจกันด้วยต้องมีกฎกติกากันสักเล็กน้อยอะไรประมาณนั้นนะคะบางทีอาจจะมีทั้งคนที่ชอบแล้วก็ไม่ชอบแหละเรื่องบางอย่างแต่ว่าใดๆก็ตามนะคะบางครั้งเนี่ยเวลาที่เราอยู่ร่วมกันหลายๆคนเนี่ยนะคะหลายๆโดยเฉพาะถ้ายิ่งแบบตั้งแต่เด็กน้อยจนถึงแบบวัยชราอะไรเงี้ยบางครั้งเนี่ยคือแต่ละคนแต่ละช่วงวัยช่วงอายุเนี่ยบางทีอาจจะมีความต้องการอะไรเงี้ยที่หลากหลายที่แตกต่างกันเราในฐานะที่เป็นสมาชิกคนหนึ่งภายในบ้านเนี่ยต้องพยายามนะคะให้ทุกคนอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขนะคะก็คือจริงๆแล้วก็คล้ายๆกับการทำงานเรานั่นแหละนึกออกไหมคือผ่อนหนักผ่อนเบาอ่ะตัวเองอันไหนที่แบบว่าควรจะต้องทำก็ต้องทำอันไหนที่ไม่จำเป็นก็โอเครอได้ก็รออะไรอย่างเงี้ยนะคะอย่างน้อยๆคือต้องให้ทุกคนรู้สึกว่าอยู่ด้วยกันแล้วมีความสุขอ่ะคือต้องหันหน้าเข้าหากันอ่ะต้องคุยกันบ่อยๆนะคะอะไรที่ไม่เข้าใจก็ปรับความเข้าใจกันซะบางทีเนี่ยเรื่องของเรื่องของการทะเลาะวิวาทหรือความขัดแย้งเนี่ยมันเกิดขึ้นได้อยู่แล้วคุณไม่ได้อยู่คนเดียวในโลกใช่ป่ะเราต้องอยู่ร่วมกับคนอื่นเพราะนั้นไอ้เรื่องความขัดแย้งมีมีมีเรื่องปกติอะนะไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราแบบเออพูดคุยทำความเข้าใจกันแล้วเนี่ยมันก็จะทำให้ปัญหาตรงนั้นอ่ะมันหมดไปนะคะจะเห็นได้ว่าไพ่คุณค่อนข้างที่จะดีเลยนะคะในเรื่องทั้งเรื่องการงานและเรื่องของความสัมพันธ์ด้วยจริงๆแล้วความสัมพันธ์ภายในครอบครัวยังรวมไปถึงคู่สามีภรรยาหรือคนที่มีแฟนอะไรอย่างเงี้ยถ้าคนโสดอืมคนโสดเป็นไงบ้างคนโสดเราจะไม่คนโสดเนี่ยถามว่าแบบยังไงอะยังไงมันจริงมันมีไพ่เอสขึ้นมาด้วยนะก็โอเคอะคือถ้าเกิดว่าคุณคุณมีโอกาสที่จะเจอคนที่แบบน่ารักน่ารัก <laughs> น่ารักน่ารักอ่าอีกอย่างนึงก็คือมีโอกาสที่จะได้เจอคนที่เราสนใจอะไรเงี้ยในช่วงที่เราทำงานด้วยแต่ต้องระมัดระวังนะคะว่าเวลาที่แบบเราชอบคนนี้ที่ทำงานมันก็จะมีปัญหาตามมาด้วยนะจ๊ะ <laughs> เอางี้ดีกว่าเพราะฉะนั้นคือถ้าเกิดว่าคุณสามารถจัดการนั้นมันก็ดีอ่ะแต่ว่าถ้าดูในลักษณะของไพ่จะเห็นได้ว่าถ้าเป็นเรื่องของความสัมพันธ์แบบเนี้ยมันมันยังไม่ค่อยอะไรเท่าไหร่อ่ะมันยังเหมือนแบบเหมือนแบบต้องรอไปเรื่อยๆอ่ะนะเนี่ยเวลาพี่ไพ่เอสเราไม่ค่อยชอบนะเอาดีๆนะถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้แต่งงานไม่ไม่ได้มีครอบครัวไปแล้วเนี่ยมันจะไม่ค่อยดีแต่ว่าถ้าถ้าถ้าแบบกำลังมีแฟนมันจะให้ความมีใหม่มีใหม่มีใหม่ไปเรื่อยๆไงเออคนนั้นก็ไม่ถูกใจคนนี้ก็ไม่ชอบอะไรเงี้ยอาจจะหมายความว่าคุณอาจจะไม่ได้แบบเขาเรียกอะไรยังอาจจะไม่ได้แบบคิดที่จะลงหลักปักฐานถึงแม้ว่าจะมีไพ่พวกนี้ก็ตามนะอืมไอ้ตรงเนี้ยมันอาจจะหมายถึงว่าทางผู้ใหญ่เนี่ยเขาอาจจะอยากให้มีลูกมีเอ่อแต่งแต่งงานเป็นหลักเป็นฐานทันทีก็ได้นะแต่ตัวเราเองอาจจะแบบเออพิริพิไรอะไรอย่างเงี้ยอาจจะรู้สึกว่ายัง ยังไม่ใช่อะไร <laughs> ยังต้องหาคนที่ใช่อยู่อะไรประมาณนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยรู้สึกเหมือนกับว่ามีโอกาสเจอคนใหม่ๆเยอะนะ แต่ว่าก็ค่อนข้างที่จะเลือกพอสมควรนะ ถ้าอยากที่จะแบบอยากที่จะแต่งงานก็อาจจะไม่ยังไม่ใช่ช่วงนี้ แต่ถามว่ามีแล้วมีโอกาสจะได้แต่งไหมมันมีโอกาสอะมันขึ้นอยู่ตัวคุณนะว่าคุณจะเอาหรือไม่เอา คุณชอบเขาหรือเปล่าอะไรเงี้ยคุณเรื่องเยอะไหมอะไรเงี้ย บางทีเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยมันก็เป็นตัวนึงที่บอกว่าบางทีคุณก็เป็นคนใจร้อนนะ บางทีอะไรนิดๆหน่อยๆก็แบบขัดใจแล้วก็ไม่เอาละอะไรอย่างเงี้ยนะมันก็จะทำให้อยู่กับคนอื่นยากพอสมควร อีกอย่างหนึ่งมันอาจจะทำให้คุณรู้สึกว่าคุณแฮปปี้กับชีวิตในช่วงนี้อยู่แล้ว อาจจะมีเรื่องที่คุณสนใจมากกว่าเงี้ยก็เป็นไปได้เช่นเดียวกัน เพราะเรื่องความรักมันไม่ใช่ไม่ใช่ว่าจะไม่มีนะ มีแต่ว่าอยู่ที่ตัวเราแหละว่าเราเลือกจะสนใจหรือไม่สนใจ แล้วบางทีคือบางทีมันให้ความรู้สึกเหมือนกับว่าเรา เราไม่ค่อยสนใจคนเก่าอะ <laughs> เราให้ความสำคัญกับคนใหม่มากกว่าไง เออนะ เออสวยเลือกได้หล่อเลือกได้เนาะ เออว่าไม่ได้นะ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่แบบอุ้ยฉันเห็นจะเป็นแบบ คือมันมันจริงๆประเด็นมันอยู่ที่ตัวเราอะเออเอาดีๆนะคะ คือจริงๆคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์แล้วมีคนชอบอะแต่ว่าคุณอาจจะช่างเลือกก็ได้ ด้วยด้วยส่วนที่ว่าคุณอาจจะไม่ได้รีบไม่ได้ร้อนอะส่วนหนึ่งนะคะ ก็เรามองมองมองดูอะรอบๆตัวเราอะมันมีอยู่แล้วแหละนะ มันมีเพียงแต่ว่าเราอาจจะไม่ได้สนใจเท่านั้นเองนะจ๊ะอ่ะก็ฝากไว้สำหรับชาวราศีกุมนะคะ ก็หวังว่าคลิปในวันนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับชาวราศีกุมทุกๆท่านนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ